ธรรมะเสวนา ธรรมะเสวนาในโอกาสมาฆบูชา CEO ธรรมะพบ CEO โลกวันนี้คือ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนาคือวันมาฆบูชาผมรู้แค่ว่าวันเพ็ญเดือนสามคนไทยน้ำใจงามวันเพ็ญเดือนสามไปทำบุญกันแล้วก็มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นเมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีก่อนสี่อย่างถูกไหมครับอาจารย์สี่อย่างก็เดี๋ยวก็ถ้าถ้ามีโอกาสก็คงจะได้พูดคุยกันคำถามคือว่า ในชั่วชีวิตของท่านผู้มีเกียรติทุกท่านกับผมเองก็ผ่านวันมาฆบูชามาหลายครั้งหลายหนหลายปี เวลาพยายามจะมองย้อนกลับไปว่า แต่ละปีที่วันมาฆบูชาเวียนมาถึง เราได้อะไร นอกจากไปทำบุญเวียนเทียนแล้วก็คิดว่าได้บุญเราฉลาดขึ้นหรือเปล่าเรามีความรู้ในเรื่องต่างๆที่ ศาสดาของศาสนาสอนเราไว้หรือไม่ วันนี้ก็จึงเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่บรรยากาศก็ดีสถานที่ก็ดี วิทยากรที่กรุณามาให้ความรู้กับพวกเราก็ดีที่สุดผมสำหรับผมเนี่ยดีที่สุดเท่าที่ประเทศของเรามีแล้วทั้งสองฝั่งก็คือฝั่งทางโลกแล้วก็ฝั่งทางธรรม เมื่อกี้ก็มีปรากฏการณ์แปลกใหม่ที่ผมเพิ่งเห็นเหมือนกัน ในในเชิงเล็กๆนะเมื่อกี้ยืนอยู่ข้างหลังได้ยินมีการปรบมือให้พระเมื่อพระเดินเข้ามาถึง เพิ่งเคยเห็นปรบมือให้ท่านวอด้วยอะไรเงี้ยเราเราจะเห็นนะเวลาคนนู้นคนนี้มาแต่ไม่ค่อยเจอว่าพระก็ได้แบบนี้เหมือนกัน นะฮะก็ก็ถือเป็นความเท่าเทียมทางสังคมอย่างหนึ่งนะครับก็เป็นบรรยากาศที่ดีสบายๆกับหัวข้อดีๆคำถามของหัวข้อนี้ในมุมมองของผมผมอยากจะให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเกิดคำถามขึ้นในใจเหมือนกันตัวผมเองมีคำถามขึ้นในใจมากมายที่จะถามพระอาจารย์แล้วก็คุณวิกรมอย่างยิ่งเพราะผมมีความเชื่อว่าจากประสบการณ์ที่ผมเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับทางโลกในแง่ของ CEO ไม่ว่าท่านจะเป็นผู้บริหารธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่บริหารองค์กรบริหารส่วนราชการบริหารครอบครัวบริหารใดๆก็ตามเมื่อท่านเป็นบุคคลที่กำกับดูแลควบคุมหรือจะเรียกว่า CEO ก็แล้วแต่ ผมเชื่อว่าหนทางที่จะไปสู่ความสำเร็จหรือหนทางของชัยชนะของ CEO ทางโลกมีหลายหัวข้อที่ขัดแย้งกับธรรมะ มากอันนี้ส่วนตัว ไม่ทราบท่านเห็นด้วยหรือเปล่าวันนี้เราอาจจะค้นพบความจริงว่ามันขัดแย้งหรือมันคล้อยตามหรือมันสอดประสานหรือมันเติมเต็มให้กันและกันนะครับขออนุญาตเริ่มด้วยคุณวิกรมกรมดิษฐ์นะครับเป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นผู้คนที่ ใช้เวลาทั้งชีวิตศึกษาเรื่องราวของการดำเนินธุรกิจการดำเนินชีวิตและก็เป็นคนที่ช่างคิดช่างเขียนมาตลอดระยะเวลายาวนานวันนี้พอเรามีหัวข้อว่า CEO ธรรมะ พระอาจารย์บอกผมว่า CEO ธรรมะไม่ใช่พระอาจารย์นะครับ CEO ธรรมะคือพระพุทธเจ้า และพระอาจารย์จะนำคำสอนของพระพุทธเจ้ามาถ่ายทอดอีกที แต่ CEO ทางโลกเนี่ยเราเห็นมีเยอะแยะมากมายหนึ่งในนั้นก็คือคุณวิกรม คุณวิกรมมองว่า องค์ประกอบใดๆที่จะทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็น CEO ทางโลกที่ประสบความสำเร็จ คุณวิกรมลองมอง ภาพรวมแล้วก็ลองแจกเป็นข้อๆให้เราแล้วเดี๋ยวผมจะกลับนมัสการพระอาจารย์ว่าท่านมองเห็นแบบนั้นเห็นด้วยหรือเป็นไปตามแนวทางของพุทธหรือไม่ครับเชิญครับคุณวิกรมครับ
ครับ เอ่อ <laughs> ผมวันนี้นะครับก็ต้องสวัสดีท่านแฟนรายการทุกๆท่านนะครับแล้วก็ สวัสดีแขกทุกๆคนนะครับที่วันนี้ได้มาเยี่ยมเยียนกันถึงที่บ้านผมทีเดียว เอ่อ เพลินผมคงจะมีมุมมอง อาจจะผมอยู่ในฟากของทางโลกนะครับฉะนั้นเงื่อนไข ของ คนที่จะเป็น CEO นะครับของทางโลกเนี่ยผมวันนี้ก็คงคุยสักแปดหัวข้อ ดีไหมครับแต่คงจะไม่คุยทีเดียวแปดหัวข้อผมคงคุยประมาณสักข้อหนึ่ง นะครับว่า ข้อแรกก่อนแล้วเดี๋ยวผม หลังจากนั้นก็นะฮะท่านอาจารย์ลองลองลองช่วยมองเป็นข้อๆไปผมจะเป็นคน เริ่มนะครับว่า คำว่า CEO ของผมในที่นี้นี่ก็คือผู้บริหาร ผู้นำ ผู้จัดการ แล้วก็คนกระทำ นะฮะทุกๆอย่าง ฉะนั้นเราก็จะเรียกเขาว่า CEO นะครับก็ดูให้โก้นิดนึงซึ่งทุกท่านนั่งอยู่ที่นี่ก็เป็น CEO อยู่แล้ว เอ่อเงื่อนไขอันแรกเลยของผมนะครับผมมองว่า คนที่จะเป็นอย่างนั้นเนี่ยจะต้องมีเงื่อนไขว่า มีมุมมอง มองโลกเป็น นะครับมองโลกใบนี้ให้ถูก แล้วก็มองโลกในเชิงบวกข้อแรกนะ ความหมายก็คือว่า มนุษย์หลายๆคนเนี่ยมองไม่เป็นนะครับว่า เอ่อเรากำลังอยู่ส่วนไหนของโลก โลกใบนี้ กว้างใหญ่ หรือเล็กขนาดไหน ถ้าเกิดเรามองโลกไม่เป็น มองโลกไม่เข้าใจ มันก็จะทำให้ตัวเราเองเนี่ย เดินไม่ถูก ทำในสิ่งที่ไม่ควรทำ เช่นยกตัวอย่าง นะฮะอย่างกับหลายๆคนเนี่ยนะครับ เราเป็นคนไทยเราก็มัวมัวแต่คิดว่าโลกนี้คือประเทศไทยเป็นต้น นะครับแต่ไม่ใช่ถ้าเกิดว่าเราจะกลายเป็นผู้นำหรือจะกลายเป็นคนที่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งจะต้องมองโลกใบนี้ว่ามีตั้งสองร้อยประเทศเนี่ย แล้วในสองร้อยประเทศเนี่ยมีพื้นที่ตั้งหนึ่งร้อย ห้าสิบห้าล้านตารางกิโลเมตร ประเทศไทยเนี่ยมีแค่ครึ่งล้านตารางกิโลเมตรยกตัวอย่างเราจะเห็นเลยนะว่า เราก็ติดเดียว นะฮะ ฉะนั้นการที่เราเข้าใจโลกอย่างถูกต้องว่าโลกใบนี้ ไม่ใช่อย่างที่เราเห็นคนไทยเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าชอบมอง แบบ side view อะ side view ก็คือภาพด้านข้าง ไม่ทราบท่านผู้ฟังเอ่อ ผมพอดีจัดรายการวิทยุเคย <laughs> ทุกท่านพอพูดอะไรขึ้นมาปั๊บก็จะเป็นท่านผู้ฟังอยู่ประจำ <laughs> ก็เอาว่างี้ดีกว่า สมมุติว่าวันนี้ผมมองอยู่ตรงนี้นะถ้าผมลงไปนั่งอยู่ที่ระดับเดียวกับทุกท่านเนี่ย ผมจะเห็นเฉพาะด้านหน้าเท่านั้น แล้วก็ข้างๆที่เลยๆไปก็บังไปหมด อันนี้เป็นประเด็นที่กำลังเกิดขึ้นในสังคมไทยอย่างมากๆเลย แต่ถ้าผมยืนขึ้นเห็นไหม ผมก็จะยิ่งทำไมมองเห็นภาพได้กว้างขึ้น วันนี้มีปัญหาสำหรับคนไทยมากๆที่ เรามีมุมมอง เรามองโลกใบนี้ไม่เป็น แล้วข้อสำคัญที่สุดเมื่อมองไม่เป็นเสร็จยังมองในภาพลบซะอีก นะครับ คราวนี้เมื่อมองไม่เป็นมองในภาพลบเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดทำไม ไม่มีกำลังใจ เอางี้ดีกว่า สมมุติว่าวันนี้เป็นทุกท่านกันแล้วกัน สมมุติว่าเรามีความรู้สึกว่ามองโลกในภาพลบเพราะเรามองโลกไม่เป็นเนี่ย ตื่นเช้าขึ้นมาเราทำตัวเองแบบหน้านิ้วคิ้วขมวดสิ กับคนคนเดียวกันนี่แหละ เราผิวปากตอนเช้า กับเราตื่นขึ้นมาตัวเราคนเดียวเนี่ยในเวลานั้นน่ะเราลองไปดูสิบอกว่าเราก็ทำหน้านิ้วขมวดมองเห็นแมวก็หมั่นไส้เสียงแมว มองเห็นหมาก็ไม่ค่อยชอบหมา นะ มองเห็นภรรยาก็อาจจะยิ่งหนักเข้าไปอีก เห็นไหมนี่ลบโดยเฉพาะอาเฮียทั้งหลายแหล่ที่แต่งงานมานานๆแล้วยิ่งลบใหญ่กับอาซอ เห็นไหมครับอันนั้นผมก็เลยมามองว่า ถ้าเรามองให้เป็นนะครับบอกว่าเอ๊ะโลกใบนี้มีอะไรเอ่ยใหญ่ขนาดไหนแล้วเราอยู่ส่วนแค่ไหนของโลก ไทยอยู่ตรงไหนเอ่ย เรามีอะไร ของในประเทศไทยเราควรจะทำอะไรในประเทศไทย ให้มันเหมาะกับโลกใบนี้ ผม ชอบยกตัวอย่างประธานซัมซุงอยู่ประจำเลยไม่รู้เป็นอะไรก็ไม่รู้ เผอิญที่ยกตัวอย่างประธานซัมซุงเนี่ยเผอิญผมไปเจอประธานซัมซุงที่บ้านเขา เมื่อปีหนึ่งเก้าเก้าห้า ประธานซัมซุงเป็นคนคนหนึ่งที่ออกมา